ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งที่ช่อง The Auto Garage Pro วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับประสบการณ์สุดพิเศษของเครื่องบินขับไล่ที่ถือว่าเป็นตำนานของกองทัพอากาศไทยและยังคงมีบทบาทสำคัญในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Dassault Mirage สองพัน Royal Thai Air Force Cinematic ที่เราจะรีวิวกันอย่างละเอียดในคลิปนี้ หลายคนอาจเคยเห็นภาพของมันบินเหนือภูเขาเชียงใหม่ท่ามกลางเมฆหมอกและท้องฟ้าที่งดงาม แต่ครั้งนี้เราจะเจาะลึกทุกมุมทั้งด้านประสิทธิภาพเทคโนโลยีราคาและเหตุผลที่ทำไม Mirage สองพัน ถึงยังคงครองใจนักบินและกองทัพอากาศไทยได้จนถึงปัจจุบัน Dassault Mirage สองพัน มีจุดเริ่มต้นในฝรั่งเศสช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยบริษัท Dassault Aviation พัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความคล่องตัวสูงใช้ปีกแบบเดลต้าซึ่งทำให้เครื่องสามารถบินได้อย่างมั่นคงและตอบสนองได้ดีในทุกระดับความเร็ว Mirage สองพัน สามารถทำความเร็วสูงสุดกว่า Mach สองจุดสอง หรือมากกว่า สองพันสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วพอที่จะสกัดเป้าหมายในทุกสถานการณ์ กองทัพอากาศไทยเริ่มนำ Mirage สองพัน เข้าประจำการในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และนับแต่นั้นมาก็กลายเป็นกำลังสำคัญในภารกิจหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน่านฟ้าการลาดตระเวนหรือการฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตร เครื่องบินรุ่นนี้ให้ทั้งความน่าเชื่อถือและความมั่นใจแก่นักบินไทยมานานหลายทศวรรษ ในปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่า Mirage สองพัน จะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุด แต่ก็ยังคงถูกอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง เครื่องบินของไทยหลายลำได้รับการติดตั้งเรดาร์รุ่นใหม่ที่มีระยะตรวจจับเป้าหมายไกลเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร และระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย ทำให้สามารถใช้อาวุธได้หลากหลายประเภทตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ Magic ไอ ไอ เอ็ม ไอ ซี เอ ไปจนถึงระเบิดนำวิถีเลเซอร์ที่ใช้ในการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน ด้านขุมพลัง Mirage สองพัน ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Snecma เอ็ม ห้าสิบสาม พี สอง Turbofan ที่มีแรงขับสูงพร้อมระบบ afterburner ที่ช่วยให้เร่งความเร็วได้อย่างฉับพลัน นักบินหลายคนบอกว่าการควบคุม Mirage สองพัน ให้ความรู้สึกที่มั่นคงแต่ก็พร้อมพุ่งทะยานทุกเมื่อทำให้เหมาะทั้งสำหรับการต่อสู้ในระยะประชิดและการสกัดเป้าหมายจากระยะไกล สิ่งที่ทำให้ Mirage สองพัน ยังคงเป็นที่นิยมในกองทัพอากาศไทยคือความง่ายในการบำรุงรักษา ค่าใช้จ่ายไม่สูงเท่ากับเครื่องบินเจเนอเรชันที่ ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือแม้แต่ Rafale ที่ทันสมัยกว่าปัจจุบันราคาตลาดของ Mirage สองพัน ที่ผ่านการปรับปรุงอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องซึ่งถือว่าถูกกว่ามากเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่มักมีราคามากกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ สำหรับกองทัพอากาศไทยการเลือกใช้งาน Mirage สองพัน ในปี สองพันยี่สิบห้า จึงถือเป็นการผสมผสานระหว่างประสิทธิภาพที่เพียงพอ ราคาไม่สูงเกินไปและประสบการณ์ที่สั่งสมจากการใช้งานยาวนาน สิ่งเหล่านี้ช่วยให้การปฏิบัติการยังคงราบรื่นและปลอดภัย นักบินไทยคุ้นเคยกับเครื่องรุ่นนี้อย่างดี และนั่นหมายความว่าพวกเขาสามารถดึงประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่ หากมองในเชิงเปรียบเทียบ Mirage สองพัน อาจไม่ทันสมัยเท่า เอฟ สิบหก วี ที่หลายประเทศในเอเชียเลือกใช้ แต่ Mirage สองพัน ก็มีความได้เปรียบในด้านความคล่องตัว การขึ้นลงจากรันเวย์สั้น และความน่าเชื่อถือของโครงสร้างที่พิสูจน์มาแล้วหลายทศวรรษ ในการแสดงการบินที่เชียงใหม่ภาพของ Mirage สองพัน ที่บินต่ำเหนือภูเขาและหมู่บ้าน สร้างความตื่นตาตื่นใจและยังคงแสดงถึงพลังอำนาจทางทหารของไทยได้อย่างชัดเจน นอกจากภารกิจทางการทหาร Mirage สองพัน ยังถูกนำมาใช้ในการแสดงทางอากาศในหลายโอกาส ซึ่งแสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ที่ไม่เคยเลือนหาย ทุกครั้งที่ปรากฏบนฟ้าเสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่นและเส้นสายการบินที่สง่างามมักทำให้ผู้ชมรู้สึกทึ่งและภาคภูมิใจในศักยภาพของกองทัพอากาศไทย ในอนาคตกองทัพอากาศไทยอาจจำเป็นต้องมองหาทางเลือกใหม่ในการทดแทน Mirage สองพัน แต่การตัดสินใจนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเครื่องบินเจเนอเรชันใหม่มีราคาที่สูงมาก และต้องการการฝึกซ้อมใหม่ทั้งหมด Mirage สองพัน จึงยังคงทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในระยะเวลานี้ เมื่อพูดถึง Mirage สองพัน ในปี สองพันยี่สิบห้า เราไม่ได้พูดถึงเพียงตัวเลขสมรรถนะหรือราคาเท่านั้น แต่ยังพูดถึงความภาคภูมิใจและมรดกทางการบินที่สืบทอดมานาน Dassault Mirage สองพัน จึงเป็นมากกว่าเครื่องบินรบแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังที่สะท้อนถึงความสามารถของกองทัพอากาศไทย สรุปแล้ว Mirage สองพัน Royal Thai Air Force Cinematic ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีเสน่ห์ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยสมรรถนะที่พิสูจน์แล้วราคาที่คุ้มค่าและภาพลักษณ์ที่สง่างามมันยังคงบินอยู่บนท้องฟ้าไทยด้วยความภาคภูมิใจ และตราตรึงใจผู้คนทุกครั้งที่ได้เห็น หากคุณชื่นชอบการรีวิวในรูปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อสนับสนุนช่อง The Auto Garage Pro ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ